สวัสดีค่ะพี่ๆ วันนี้มาพบกับแอนกินอะไรดีครัวบ้านๆนะคะ วันนี้หนูจะมาชวนทานข้าวค่ะ กับข้าววันนี้ก็จะมีผัดไก่ใส่ขิงค่ะ หน้าตาน่าทานมากเลย ส่วนอีกเมนูหนึ่งก็จะเป็นแกงพะแนงค่ะ นะคะ อันนี้ก็จะรสชาติจัดจ้านขึ้นมานิดนึงจ้ะ แต่พี่ๆ เราไปเริ่มทานกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นก็ขอดื่มน้ำก่อนเลยนะคะ เพื่อความคล่องคอค่ะ หนึ่ง สอง สาม เริ่มได้ เรามาลุ้นกันนะคะ ว่าวันนี้ข้าวจะหมดกี่จาน หนูจะเบิ้ลข้าวหรือเปล่ารสสัมผัสของคำแรกนะคะ ของผัดไก่ใส่ขิง ก็มีรสชาติที่เข้มข้นมาก มีความเผ็ดของขิงขึ้นมานิดนึงนะคะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือความหอมของขิงหอมขึ้นจมูกมากค่ะ เมนูไหนที่ใช้ขิงเป็นส่วนผสม จะช่วยทำให้เราเจริญอาหารมากขึ้นนะคะ ทานไปแล้วรู้สึกอยากทานเพิ่มขึ้นอีกค่ะ พี่ๆเริ่มหิวกันบ้างหรือยังคะ ที่หนูตักนี้ก็จะเป็นแกงพะแนงนะคะ หมูเขาก็จะสไลด์บางมาก เมื่อทานไปแล้วไม่เหนียวค่ะ สัมผัสแรกของคำแรกก็คือ หมูจะนุ่มมากๆเลยค่ะ ส่วนน้ำแกงก็เข้มข้นมากถึงกะทิ ความเผ็ดก็อยู่ในระดับปานกลางนะคะ กำลังทานแล้วอร่อยพอดีค่ะ ไม่เผ็ดจนเกินไป แต่ดื่มน้ำไม่หยุดเลยค่ะ เพื่อนๆพี่ๆได้กับข้าวอะไรทานกันบ้างคะ ถ้ายังไม่มีมาทานกับหนูได้นะคะ วันนี้หนูหุงข้าวสองหม้อเลยค่ะ เผื่อพี่ๆด้วย เผื่อเพื่อนๆด้วยนะคะ วันนี้มีคนอยากฟังเพลงไหมนะ มาจากพี่ๆ เดี๋ยวหนูร้องเพลงให้ฟังนะคะ เสียงอาจจะเพราะมากหน่อยทนฟังเอาหน่อยนะคะพี่ๆ เปิดใจให้แอนแน่ เปิดใจให้แอนแน่ ภาพลักษณ์ไม่แย่แต่ก็รักแท้เด้ออาย ถ้าบ่เชื่อ ติดตามเบิ่ง แค่อายติดตามมันก็บ่เสียหาย พอพอพอเลิกร้องก่อนพี่ๆ ถ้าเกิดหนูขืนร้องไป ค่ายเพลงดีๆ มาได้ยินเสียงหนูล่ะจะแย่เลย น้ำเสียงหนูก็ดี ร้องเพราะ ฉายแววความเป็นนักร้องซะด้วยสิ ตื่นตื่นตื่น แอนตื่น มานั่งฝันอะไรตอนกินข้าว อืม ช่วงนี้พี่ๆหลายคนก็จะเริ่มที่จะเริ่มทำงานแล้ว หนูก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆค่ะ ก็จะทานน้ำบ่อยหน่อยนะคะ เพราะว่าผัดขิงในช่วงแรกๆเมื่อเราทานไป จะยังไม่เริ่มรู้สึกเผ็ดนะคะ แต่พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆ เราทานเพิ่มไปเรื่อยๆ ความเผ็ดก็เพิ่มขึ้นมาค่ะ หนูขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆ ที่เข้ามาชมคลิปหนูนะคะ ขอบคุณที่ส่งแรงใจให้หนูค่ะ หนูก็เริ่มอิ่มแล้วนะคะ สุดท้ายนี้หนูก็ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะพี่ๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ